สวัสดีนะคะมากินก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ ทรงเครื่องชามใหญ่นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดจะมีขาไก่มีไข่นกกระทาเต้าหู้นะคะทอดมันนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเป็นเส้นใหญ่นะคะ ทรงเครื่องเขาจะมีน้ำขลุกขลิกให้นะคะ เป็นแบบน้ำขลุกขลิกไปนะคะ จะมีทอดมันด้วย เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องค่ะ นี่ค่ะ กินกันได้เลยนะคะ มีหนังหมูด้วยนะคะ เตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนี้50 บาทนะคะ แต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะเราลองกินดูเนาะ นี่ค่ะลองซื้อมากินดูว่าอร่อยไหม มันจะมีน้ำเรานึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำไม่ใช่ค่ะ เตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะแซ่บอร่อยเหลือใจ เป็นเส้นใหญ่เขาไม่มีเส้นหมี่นะถ้าเราจะเอาเส้นหมี่ไม่มีมีแต่เส้นใหญ่ กำลังกิน ไม่มีเต้าหู้ค่ะ ขาไก่ หนึ่งขา ทอดมัน แล้วเขาได้กำไรนะเนี่ย สมมติลงทุน 2,000 ก็ได้อีก 2,000 ซึ่งชอบเป็นหมี่นะคะถ้าเป็นเส้นจะอร่อยมาก แต่คนก็กินเยอะนะ แต่เราก็ซื้อใส่กลับมาบ้าน กินที่บ้านค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แล้วมีน้ำนะคะคุกคิกด้วยนะคะน้ำเนี่ย กินได้แล้วอร่อย น้ำคุกคิกคุกคิก น้ำขลุกขลิกไปเลยจ้า อะไรมันก็อร่อยไม่เท่ากับ แดดจ้า นี่ค่ะมีหมูนะคะหมูสามชั้นนะคะ เขาเอาไปทอดนะคะเอาไปนึ่งหรืออะไรเนี่ยค่ะ น้ำซีอิ๊วนี่ทำเป็นนะคะ ทำเป็นหมดนะ แต่เราไม่ได้ทำขายนี่เขาทำขายทำกินมันก็บางคนก็กินก็เลยซื้อกินดีกว่าง่ายดี ถ้าครอบครัวใหญ่ๆแล้วอยู่กันเยอะๆแล้วก็ทำกินกันมันก็คุ้มใช่ไหมถ้าคนเดียวแล้วเขาไม่ค่อยกินเราก็ กินเองก็แค่เราซื้อกินดีกว่าง่าย ในกรณีอยู่หลายๆคนน่ะ เป็นครอบครัวใหญ่ๆ เส้นคือว่าเส้นเขาจะนุ่มใช่ไหมคะชุบนุ่ม แต่ว่ามันก็ลื่น ดูเนี่ย ต้องใช้ช้อนส้อมนะคะ น้ำนี่ซดได้นะคะไม่เค็ม เขาจะขายเฉพาะวันเสาร์ ต้องเอาขายเป็นก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรพวกนี้แหละค่ะ กินกันให้อร่อยเลย กินแล้วก็อร่อยไปด้วยกันนะคะ เต้าหู้เขาอร่อยนะคะ เต้าหู้ถั่วเหลือง ลงทุนจริงๆนะคะไม่เท่าไหร่นะคะ ซื้อทอดมันมาแพ็ค35 บาทเอามาไปทอด ซื้อขาไก่ทำถ้าทำหม้อเล็กๆนะคะเต้าหู้อะไรพวกนี้เราซื้อมาถ้ามีอะไรเราก็ใส่มา นี่ไข่นกกระทา น้ำเขาอร่อยค่ะ เขาถึงเครื่องเทศนะคะเวลาเขาทำเนี่ย น้ำอะนะคะ ถึงเครื่องเทศเนี่ยเครื่องเทศนะคะเห็นไหมคะ นี่เครื่องเทศ แต่เราไม่ได้กินหรอก ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้ทุกท่านก็จะมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองด้วยนะคะ กินต่อให้จบเลยนะคะ เพราะเราใช้2กล้องนะคะ อีกกล้องหนึ่งมันจะเร็ว มันจะไม่มีหน่วยเก็บความจำน้อย แล้วที่เก็บเราไม่อยากไปเปลี่ยนแล้วก็ใช้นี่สลับกันไปนะคะ ถ้าจบเขาก็จบเลยนะคะ นี่ลื่นมากเลย เส้นลื่นลื่น เส้นลื่น แต่ก็อร่อย อันนี้ก็ทอดมันนะคะทอดมันก็ให้กี่ชิ้นนะคะ ทอดมันเนี่ยให้2 ชิ้นเอง ไม่มีแล้วนะคะ ได้กำไรนะเนี่ยเราคิดว่าได้กำไรนะ50 บาท คุ้มเลย อร่อยได้ทุกวันนะคะ มาอร่อยด้วยกันนะคะอันนี้เต็มคำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งคำถามนะคะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ เราก็จะปิดช่องนะคะเพราะว่าหมดความจำเขานิดเดียวนะคะ กล้องก็จะปิดไปก่อน เหลือแต่กล้องนี้นะคะ มากินกันได้เลยนะคะ อร่อยมาก ขาไก่ มีไส้มีเต้าหู้มีทอดมัน ไข่นกกระทา ส่วนว่าเนื้อหมูนะคะจะเยอะ เขาทำเป็นหมูตุ๋นนะคะใส่ลงมา เนี่ยหมูตุ๋นนะคะเนี่ย อันนี้ค่ะ เป็นหมูตุ๋น ก็จะได้กินต่อให้จบเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะไว้เจอกันว่า เราจะลงคลิปอะไรเราจะทานอะไรนะคะก็จะให้มาท่านผู้ชมได้ชมนะคะมีก๋วยเตี๋ยวส่วนมากหลัก อาหารหลักคือก๋วยเตี๋ยวนะคะชอบมาก ค่ะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ